ขอเชิญญาติโยมผู้ใจบุญผู้มีจิตศรัทธาใจเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาร่วมบุญงานปริวาสกรรมเปิดป่าใหม่ครั้งแรกและปีแรกณวัดท่าชัยตำบลมะตูมอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกเริ่มงานในวันที่ สิบถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปมีพิธีสืบชะตาเสริมบารมีสะเดาะเสริมราศีต้อนรับปีศักราชใหม่ในปี หกเก้า นี้ให้ตรงกับความหมายคำว่า หกเก้า หก หมายถึงให้มีความรักมีความสุขความรับผิดชอบเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันเก้า หมายถึงมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานให้มีความสำเร็จสูงสุดความศักดิ์สิทธิ์การหลุดพ้นและการช่วยเหลือเกื้อกูลคุณโยมท่านใดจะร่วมเป็นเจ้าภาพภัตตาหารต้มเช้าจะจัดมาเองหรือจะให้แม่ครูทางวัดจัดให้หรือร่วมบุญเป็นเจ้าภาพภัตตาหารเพลตามกำลังศรัทธาแจ้งความประสงค์เจตนาศรัทธาได้ที่เจ้าอธิการสมบัติสุทัศน์ศรีโลเจ้าอาวาสวัดท่าชัยโทร ศูนย์ เก้า หก แปด เก้า เจ็ด สี่ สี่ ห้า หก หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่พระอาจารย์สุขสิริธรรมโม โทร ศูนย์ แปด หก สาม หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด ห้า ให้นำภัตตาหารข้าวต้มมาถึงวัดเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีและคุณโยมท่านใดจะร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าต้มหรือถวายภัตตาหารเพลมาถึงวัด เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและน้ำดื่มน้ำปานะเพื่อถวายพระภิกษุสงฆ์ให้มาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วัดท่าชัยขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ามาณโอกาสนี้เจริญพร